ชุดโกโกวา วัยรุ่นยุค สามสิบ ขึ้นไป ไม่ต้องฟัง
เฮ้ยฟังได้
ชิมาโตะ
โอ้โห อย่าหันหลังให้พี่นะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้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 
ใครเอาบ้าจ่างมากินวะ
เร็ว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  ใครใครครับเนี่ย
อ่ะ
ใครครับเนี่ย
อ่ะตำรวจที่มาวันนี้
ทำไมครับ
ผมขอสั่งดองเวรทั้งหมด
เฮ้ยทำไมเล่า
สวัสดีกันด้วยแล้วกันนะครับผมนะพอดีผมวันนี้แต่งมาสองยศเลย คุณพ่ออยากให้เป็นทหารคุณแม่อยากให้เป็นตำรวจ เป็นแม่งหมดเลยผม วันนี้ที่งานโอ้โหเจ้าหน้าที่เยอะ
ครับ
ช่วยไปจับกลุ่มข้างหลังด้วยครับฮะ
ทำไมครับ
กัญชาเพียบเลยนะ
เฮ้ยไม่มี
ฮะ
ไม่มี
กูหาซื้อแล้วไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
ไอ้อินโอ้โหไอ้มีด
ไง
เดี๋ยวพี่ขอสัมภาษณ์หน่อย
ทำไมครับ
ชื่ออะไร
เอ้ยนั่นไม่ใช่หน้าเขา
ไม่ใช่ทาง
เหรอ
นี่เนี่ย
อ่ะ
ชอบซะอีกพี่ก็
เดี๋ยวขออ่านหมายเรียกนิดนึง
อ่ะฮะหมายเรียกหมายเรียก โอ้ยไอ้เหี้ยเสียงคุก
เอ้ย
อ่ะ ให้ผู้บังกำกับนะครับสภ.ท่าหินนะฮะ
ทำไมครับ
ไปเป็นหมู่อยู่ที่ลพบุรีนะฮะ
อ่ะฮะหมู่ไหนเอ่ย
ฮะ
หมู่ไหนเอ่ย
เฮียหมู่สองหมู่สามมั้งไอโย
อ๋อ
มึงปูไปทางไหนเนี่ยเฮีย อ่ะเอาแผนที่ให้พี่เขาดูหน่อยไอ้กลางกลางกลางหน่อย
อ่า
นะฮะวันนี้นะครับผมนะฮะกราบเรียนผู้ใหญ่บ้านที่วัดสำราญด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะ
ครับ
ครับ
หมู่หนึ่งแล้วก็หมู่สี่นะครับเป็นพื้นที่สีแดงน่าจะติดโควิดกันนะครับผมนะฮะ
อ่ะ ยังยัง
ถ้าผู้ใหญ่ที่นี่ไม่มีงบนะฮะ
ทำไมครับ
แนะนำให้มาเสี่ยงดวงอยู่ที่หมู่สิบเอ็ดแล้วกันครับผม นะครับผมนะฮะอ้าว พี่พี่ฮะตำรวจใช่ไหมฮะตรงนั้นใช่ไหมฮะหรือทหารครับ
ครับ
ห้าทุ่มครึ่งเอากันสักหน่อยไหมพี่ไหม
เฮ้ยไอ้บ้า
แล้วผมไม่อั้นด้วยบอกเลย
เอ้ย
จ๋าครับ
จังไร
ครับพี่ อ๋ออายุรดินะครับผมนะฮะไม่อยากพกเมียมาเลย
อ่ะฮะ
สิบหมื่นโอ้ยมาขนาดนี้ร้อยสองร้อยก็ไม่มี
เออเดี๋ยวพี่เขาเอามาให้
อ๋อเดี๋ยวพี่เขาให้ขอบคุณนะ
ครับ
กูต้องโดนตำรวจตบโบเนี่ย
ควักแล้วควักแล้วควักแล้ว
ควักตังค์
ควักปืนมายิงมึงเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวพี่เขาบอกให้ไปเอาที่สอนอ กูดูแล้วกูน่าจะอยู่หลายเดือนว่ะ หรือจะไงหรือจะเดี่ยวกันหรือบ้าพระเจ้าพระเจ้า
เอ้ย ไอ้บ้า
ชุดโกโกวา
นักเลงซะอีก
โกโกวา เฮ้ย
เรียนเชิญมิสเตอร์อาสุจิ
โอ้โห
ชิมาโตโกกระจับ
แปลว่า
อยากให้ทุกคนร่วมสนุกด้วยกันครับ
โอ้โห อิมาสกิสมาดโฮย
แปลว่า
อยากให้มึงขึ้นมาเร็ว
อ๋อ
โอ้โห ชุดโกโกวา
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาก็ไปซื้อบีดา
โอ้โห ว้าว
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาก็ไปซื้อบีดา
น่ารำคาญชุด เดี๋ยวพี่ถือฮะ
ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเย่
ชุดโกโกวาทำไปโคตรเท่พ่อไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามพ่อความสนใจ
โอ้โหเอวสูง
คือพ่อไปได้เอาจากที่วัดหรือที่อื่นที่ไหนแต่พอไปซื้อมาจะลดอัดได้ไงแต่เอออยากกินรับรองไม่เชยมาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาก็ไปซื้อบีดา
โอ้โห ลั่นหน่อย ดึงดาวดึงดาว
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาก็ไปซื้อบีดา
ไหมไทย
โกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวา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 ชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวา
โอ้โห อย่าแหกเจเขามาแล้วโอ้ เจเขาขอจับโกโกวาหน่อย
โก โกโกวาโกโกวาโกโกวา
โอ้โห ดึงดาวดึงดาว อันนี้พี่ขอเต้นบ้างได้ไหม
โอเคพี่เอาไปเต้นหน่อย เต้นเลยฮะโอ้โหระวังลื่นเลย โอ้โห
เรื่องอะไรอ่ะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคือไปซื้อบีดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูต้องได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคือไปซื้อบีดา
เล่นตูดหน่อยหันไปเล่นตูด โอ้โห โอ้โห
ลูกน้อยร้องว่าลูกสาวร้องเย่ชุดโกโกวาทำไปโคตรเท่พ่อไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามพ่อความสนใจคือพ่อไปได้เอาจากที่วัดหรือที่อื่นที่ไหนแต่พ่อไปซื้อมาจะลดอัดได้ไงแต่ใจในคิดรับรองไม่เชยมาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคือไปซื้อบีดา
โอ้โหดึงดาวดึงดาว ขอพี่เต้นด้วยได้ไหม
มาแล้วโอเค
อ่ะฮะ
ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
โอ้โหโอ้โห โอ้โหระวังเลยโอ้ยเฮ้ย โอ้ยไอ้จิ๊บขายเต้นไม่ระวังเลย
โอ้โหเฮียเจ็บเข่าเลย
โกโกวา
เล่นตูดเล่นตูด
โกโกวา
เพลงฝรั่งเพลงฝรั่งสักเพลงครับผม
เฮ้อ
รู้ไปตอนนี้ตอนนี้กับพวกเรามาด้วยแบนแล้วกันครับผม
โอเค
One Try
โรแมนติก
Fly, fly, fly. Over din din din, syllable yang in, number din din din, syllable yang in, number din din din, bye yang in, number din din din, number bin number real. Remind me we got them not shit to be up tall, second the tall. Remind me we got them not shit to be up tall, second the tall. When she be be she be him but I go, she be be she be jack I go, she be be she be him but I go, she be be she be jack I go. Then one try, then one try, one try, one try, then one try, then one
One time, the one time, one time, the one
Yo, boy, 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 boy.
โยกไปมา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 
Put your fucking hands up. Boy, boy, boy. Number the boy, supply, but I don't need the world. Let me do the same thing now, come with the girl. Number the boy, but I don't need the world. Let me do the same thing now, come with her. Let me hope I find it. So you will not die, the boys have these boys my side. You know all of what I see, something my want the life. You better get it tune all right. Remind you, got that nonsense, give me your thoughts. I got the talk. Remind you, got that nonsense, give me your thoughts. I got the talk. Where she be, be, she be here, my go. She be, be, she be just can't go. She be, be, she be here, my go. She be, be, she be just can't go. They one try, they one try. Yo by, yo by. They one try, they one try. Boy, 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 boy,
โยกไปมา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 
Boy, boy, hey.
โอ้โหเอวค่อนข้างดี
Hey, hey, hey. Oh, but it did this, and a boy, yeah, get never did did this, and a boy, yeah, get never did did this, a boy, yeah, get never did did this, never been never real. Live my living, got that nonsense, give me your thoughts, I got the talk. Live my living, got that nonsense, give me your thoughts, I got the talk. Where she be, be, she be here, but I go. She be, be, she be, take I go. She be, be, she be here, but I go. She be, be, she take I go. They one time, they one time. Yo by, yo right. They one time, they one time. Boy, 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 hey.
โยกไปมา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 
Put your fucking hands up.
ของดี
Play, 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 hey, hey.
สาวๆที่ยังไม่มีผัวลุกขึ้นมาหน่อยเว้ย
สาวพวกเธอมาทางนี้
ช็อปสนุกสุขเต็มสิบเซลล์ใหญ่วันเกิด
เรามีที่ให้ผ่อนคลาย คือชมลมแดนกระจาย บ่ต้องอายให้ออกมา ความสุขมีหากต้องการ
โอ้โห หลายสเต็ป
มาต้องยานผู้สีดา อย่าสิมัวเกรงใจยา ไม้เลื่อยไม้เฝ้า บ่ คีย์บอร์ดม่วน
ชัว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 
สาวพวกเพลอเอาคอเสียงหน่อย
ลินี่
ยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจแต่งงานหลายปีบ่มีอะไรปนในบัตรรักใจสามีเรื่อยมา
มาถึงวันนี้แล้วขอพี่หน่อยก็เขียนบทลอยไปบางเถิดนะมาเดาหน้าหันให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวย
ใครเหงาใครทุกข์ลุกขึ้นมาปวนผู้นำความมวลขอให้รวยรวยมาเต้นนาหารมีแต่คนสวยด้วยลำรวยลำรวยกันทุกทุกคน จับได้เลย
ผู้สาวพบเพอขอเสียงหน่อยเล็
เสียงมาเสียง
กเออเออโอ้ยทางนั้น
ผู้สาวผัวเพลอขอเสียงหน่อยเล็วบ่ได้ลังเลวทำเลวอย่างใดแค่แต่เล่นอาหารให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยา
โอ้ยทางนี้ อย่าให้อย่าด่านินทาโลกภัยขอมีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกหัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาแล้วผ่อนคลายผ่อนคลาย
เห็นเงินเลยเลย ตายแน่แน่มันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์และยกออกจากเป็กจะคอยออกอาการสุขหัวเพอนำกันมาเดิมมาโม โอ้ยสวัสดีโต๊ะ วี ไอ พี ด้วยจ้ะ
เฮ้ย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 ช้าช้า
ใส่ไว้ใส่ไว้
บ่เพอขอเสียงหน่อยเล็
เสียงมาเสียงมา
วเออเออ เออ
ผู้สาวผู้เพลือขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้ลังเลวทำเลวอย่างใดแค่แต่เล่นอาหารให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยา
สู้อยู่ อย่าให้อย่าด่านินทาโลกภัยขอมีสุขใจจากวันเถิดนะยังรักเลิกหัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาแล้วผ่อนคลายผ่อนคลาย
เหตุงานเลยเลยไม่ตายแน่แน่มันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกออกจากเป็กจะคอยออกอาการชุมโพเพอนำกันมาเด้อมาโม ชมลมโพเพอนำกันมาเด้อมาโม